ก่อนดูคุยแซ่บ Show อย่าลืมเปิดทีวีก่อน
ไม่ใช่ กด subscribe
ใช่แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะค
อ๋อ
อ๋อก็กดรีโมทด้วยสิ
ะ
อื
โอเค
ม
ค่ะ
มีสาวสวยที่จะมาเสิร์ฟความหวานเสิร์ฟการดูแลตัวเองให้เรานะคะ เจอนานเท่าไหร่ก็ยังดูแลตัวเองดีเสมอและที่สำคัญนะ เชื่อผู้หญิงคนนี้ได้ เพราะเธอธรรมะธรรมโม เธอไม่มุสาค่ะเธอพูดอะไรพูดด้วยความจริง พี่กิ๊กมยุรินทร์สวัสดีค
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
่ะ
สวัสดีค่ะ
ะ สวยจังเลยพี่กิ๊ก
โอ้ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ อยากจะบอกว่าช่วงสถานการณ์แบบนี้นะ ความปรารถนาของผู้มีศีลย่อมสัมฤทธิ์ผลนะคะ
โอ้
ค่
เรา
สาธุค่
ะ
รักษาศีลกันแล้วเราก็ช่วยส่งกำลังใจให้แนวหน้าแล้วก็ประเทศของเราได้นะคะ
ะ
แต่ขออนุญาตมาบอกเรื่องเทคนิคในการดูแลตัวเองสักนิดนึงนะคะ ต้องบอกว่าปีนี้กำลังจะเข้าเลขห้าแล้วเนาะนะคะ
ค่ะ
อายุมากขึ้นเป็นเรื่องธรรมดาธรรมชาติเลยค่ะ ที่ผิวพรรณมันต้องมีความโรยราแล้วกิ๊กอะเจอปัญหากับตัวเองในการไม่ดูแลตัวเองด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะบอกเลยว่าเมื่อ ห้า ปีที่แล้วที่ไปบวชแม่ชีที่พม่านะ
ค่ะ
ตอนนั้นเรา hardcore มากเราไม่ดูแลตัวเอง ล้างหน้าแต่น้ำเปล่าอย่างเดียวไม่มีการประทินผิวใดๆทั้งสิ้นนะคะ กลับมาปุ๊บหน้าอย่างพังอย่างเยินเลยค่ะ
ค่ะ
ริ้วรอยมาเต็มหน้านะคะ เส้นหน้าผากตีนกาหางตามาเต็มใต้ตาก็มีความหมองคล้ำแล้วก็สีผิวไม่สม่ำเสมอ อันนี้เป็นธรรมดาธรรมชาติของการไม่ได้ดูแลตัวเองนะคะ แต่กลับมาคราวที่แล้วนะคะธรรมะก็จัดสรรให้มีโอกาสได้เจอพี่โน่พี่โน่เห็นหน้ากิ๊กพังมากเพราะว่าช่างแต่งหน้าบ่นบอกว่ากิ๊กตอนนี้ต้องดูแลตัวเองนิดนึงนะคือหน้ามันพังเกินไปแล้วนะคะ ก็โชคดีได้เจอพี่โน่พี่โน่เห็นหน้ากิ๊กพังๆปุ๊บก็เลยบอกอ่ะกิ๊กเอาตัวนี้ไปใช้แล้วกันนะ พี่ไป test ลง test lab มาแล้วมันดีแล้วมันก็ใช้แล้วมันก็ปลอดภัยนะ
ค่ะ
ประกอบกับกิ๊กเคยเห็นว่าแบรนด์นี้นะคะ Trylagina เนี่ยเขาขายดีทางทีวีมาเป็น สิบ ปีแล้วคุณผู้ชมค่ะแล้วก็ต้องบอกว่ามีพรีเซนเตอร์จากหลากหลายวงการด้วยก็ด้วยเครดิตของตัวผลิตภัณฑ์เองกิ๊กก็มีโอกาสได้เปิดใจลองใช้ ต้องบอกว่านี่แหละค่ะคือเคล็ดลับที่ทำให้หน้าพังๆของกิ๊กกลับมาแลดูดีได้อีกครั้ง และที่อยู่ในมือนี้นะ เป็นตัวใหม่ล่าสุดของเราค่ะ Trylagina สิบสอง เอ็กซ์ ค่ะ ซึ่งมีการพัฒนาสูตรมากว่า ห้า ปีเต็มนะคะ มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่เรียกว่า ไฟว์ ดี Matrix Colla ค่ะคุณผู้ชมค่ะ ที่จะมีส่วนทำให้ริ้วรอยทั้งแนวตั้งและแนวนอนของเราแลดูเบาบางและจางลงก็คือดีขึ้นภายใน สิบสี่ วัน อันนี้มีเอกสารรับรองด้วยนะคะ ริ้วรอยแนวตั้งมีอะไรบ้างคะ เวลาขมวดคิ้ว เวลาที่แบบร่องแก้มร่องน้ำหมากของเรานะคะ แล้วก็ตามรอยจีบปากต่างๆนะคะ ริ้วรอยแนวนอนก็พวกเส้นหน้าผากสารพัดตีนกาบนหน้าเรานะคะ แล้วก็ใต้ตาต้องบอกเลยว่าถ้าใช้ Trylagina สิบสอง เอ็กซ์ นี้นะคะ ผิวของคุณผู้ชมจะแลดูดีขึ้นภายใน สิบสี่ วัน ต้องบอกว่าอันนี้เรามีเอกสารรับรองนะ กิ๊กไปบวชรอบสองงวดนี้ต้องเรียนทุกท่านนะว่าเจตนาต้องไม่ได้เอาไปประทินผิวนะ แต่ต้องขออนุญาตพก
ค่ะ
Trylagina ไปใช้ด้วยค่ะ เพราะว่าคราวที่แล้วคือมันพังเยินมาก
ค่ะ
ประกอบกับอากาศที่พม่านะคะ มีความแปรปรวนสูงค่ะ เดี๋ยวก็อากาศร้อนมาก แล้วก็บางทีก็เปลี่ยนสถานปฏิบัติก็เย็นมาก แต่กิ๊กบอกเลยนะ ผิวพรรณ ต่อให้อยู่ในสภาพภูมิอากาศใดก็ตาม ถ้าเราไม่ดูแลนะคะ มันจะมีความไม่สบายในชั้นผิว
เขาบอกถือศีลทาได้ค่ะเป็นยาค่ะ
เราเจตนาเป็นยาค่ะเป๊กกี้ค่ะใช่ค่ะ
เป็นยาเป็นยาค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
มันพอกิ๊กใช้นะ ต้องบอกเลยว่าเอาไปใช้ตอนไปบวชชีที่พม่านะนานๆใช้ที
ค่ะ
ทาหนึ่งครั้งก็คือชุ่มชื้นไปหลายวันจริงๆ พอไปใช้กลับมาคือไม่มาพูดให้เขาไม่ได้อะเพราะว่ารู้สึกประทับใจกับผลิตภัณฑ์มากๆเลยนะคะ ต้องบอกเลยว่าอันนี้คือแบรนด์ของคนไทยที่ขายดีทางทีวีมากว่า สิบหก ปีแล้ว แต่คุณภาพสู้เคาน์เตอร์แบรนด์ได้เลยนะคะแต่กิ๊กจะเรียนคุณผู้ชมว่ากิ๊กใช้จริงๆมากว่า ห้า ปีแล้วนะ ถ้าไม่ใช้จริงไม่กล้าออกมาพูดเลยค่ะ เพราะว่าโกหกผิดศีลกิ๊กก็บาปเปล่าๆนะคะ อยากจะเรียนคุณผู้ชมว่าวันนี้นะ โปรที่เอามาฝากวันนี้นะคะ เป็นโปรที่สุดคุ้มมากๆค่ะ ขายดีติดอันดับของเราตลอดปีนะคะ ถ้าคุณผู้ชมเจอโปรนี้แล้วนะ อยากให้เปิดใจแล้วก็จองสิทธิ์ให้ทันวันนี้ เพราะว่าโปรนี้ไม่ได้มีตลอดนะคะ วันนี้ต้องจองห้ามพลาด เพราะว่ามีเฉพาะในรายการนี้เท่านั้นนะคะ คุณผู้ชมพร้อมหรือยังคะ โทรมาจองสิทธิ์กันเลยค่ะ ตอนนี้ที่ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หรือ ไลน์ แอท Trylagina Brand นะคะสำหรับ ห้า นาทีนี้ไม่จำกัดสายนะคะ รับไปเลยค่ะ เซตนี้นะ โอ้โห เซตสุดคุ้มของเรานะคะ Trylagina สอง กระปุกใหญ่แบบนี้นะคะ พร้อมขนาดพกพาอีก สอง กระปุกนะคะ แล้วก็มี Brightening อีก หนึ่ง ขวดแบบนี้ แล้ววันนี้ก็มีแบบของเป็นสิริมงคลมาฝากด้วยนะคะหนุมานรุ่นมหาบารมี
โอ้ยวันนี้ให้ของดีม
โอ
ใช่ใช่
้
าก
ซึ่งมีเฉพาะในรายการนี้เท่านั้น ต้องเรียนคุณผู้ชมว่า หก ชิ้นนี้นะ ราคาเต็ม หนึ่งหมื่นหกร้อย บาทค่ะ แต่วันนี้คุณผู้ชมจ่ายเพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น เซตนี้นะคะ ใช้กันไปยาวๆเกิน สี่ เดือนตกเช้า สิบห้า บาท เย็น สิบห้า บาทเท่านั้นนะคะ และต้องเรียนคุณผู้ชมว่า Brightening ขวดนี้นะ ตัวนี้เราปรับสูตรใหม่นะคะ มีไนอาซินามายช่วยปรับสมดุลให้ผิวของเราดูแข็งแรงและดูกระชับ แล้วก็มีสารสกัดอีกตัวหนึ่งที่สำคัญก็คือดอกไม้ ห้า ชนิดค่ะ ที่จะมาช่วยเพิ่มความกระจ่างใสนะคะ คุณผู้ชมค่ะหลังจากเราลง Brightening นี้แล้วนะคะ ผิวจะแลดูสว่างกระจ่างใสแล้วก็ bright ขึ้นด้วย ปกติขวดนี้นะคุณผู้ชมค่ะ หนึ่งพันสองร้อย บาท แต่วันนี้ทุกการสั่งซื้อหรือการสั่งจองนะ เราแถมฟรีในเซตนี้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้คุณผู้ชมพร้อมไหมคะ โทรมาเลยค่ะที่ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หรือไลน์
ของแถมเยอะมากคุณพี่กิ๊กแต่ว่าเดี๋ยวนะเมื่อกี้เห็นบอกว่ามีหนุมานหลวงพ่อเกี้ยงอุ้ยเดี๋ยวก่อนเขาดังมากนะพี่กิ๊กขา
แอท Trylagina Brand ใช่ ใช่ อันนี้คือหนูเคยแล้วใช่ไหม
คนชลบุรีเนี่ยเขาอยากได้มากเลยละแบบว่าจริงๆเขาไปวัดไปอะไรนะเขาผลิตมาแบบว่าเขาเรียกอะไรทำมาสร้างมาไม่เยอะเลยค่ะคือมีแต่คนแบบว่าอยากได้นะเขาเรียกว่ารุ่นมหาบารมีพุทธาภิเษกโดยหลวงพ่อเกี้ยงวัดเนินสุทาวาสจังหวัดชลบุรีอันนี้เขาหายากจริงๆเขาบอกว่าวัดเนี้ย
โอ้โห ค่ะ
องค์เนี้ยเวลาไปขอนะถ้าคุณถือศีลถึงอะไรถึงนะเวลาอธิษฐานจิตของานขออะไรแบบเนี้ยสำลิดง่ายมาก
โอ้เขาบอกว่า
เคยได้ยินด้วยเขาบอกช่วยแคล้วคลาด แล้วก็ช่วย
อ่า
อ๋อ
ในเรื่องของการค้าขายดีด้วย
โอ้ โอ้ยดีใจจังเลยค่ะ คุณผู้ชมค่ะ วันนี้เราแถมฟรีในเซตนี้เลยนะคะ เป็นรุ่นแบบต้องเป็นบอกว่าได้สุดคุ้มแล้วมีของมงคลด้วยนะคะ
ว้ายไปหามาได้ยังไงอ่ะรถ ค่ะ
คุณผู้ชมพร้อมไหมคะ โทรมาเลยค่ะที่ ห หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หรือ ไลน์ แอท Trylagina Brand สำหรับ ห้า นาทีนี้ไม่จำกัดสายนะคะ รับไปเลยค่ะ Trylagina สอง กระปุกใหญ่แบบนี้พร้อมขนาดพกพาอีก สอง กระปุกนะคะ แล้วก็ Brightening อีก หนึ่ง ขวดแบบนี้ พันสองร้อย วันนี้ไม่ต้องจ่ายนะ แถมฟรีไปเลย แล้วก็มีหนุมานนะคะ รุ่นมหาบารมีมอบให้ด้วยนะคะ หก ชิ้นนี้ราคาเต็ม หนึ่งหมื่นหกร้อย บาท แต่วันนี้คุณผู้ชมจ่ายเพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ อีกท่านหนึ่งที่เป็นตัวอย่างที่ใช้จริงนะ คุณปานธนาพร
อันนี้ก็สายบุญเหมือนพี่กิ๊กเลย
พวกเราอะธรรมะธรรมโมนะ แต่ว่าหน้าพวกเรากลับมาแลดูดีได้อีกครั้งด้วย Trylagina จริงๆนะคะ และปกติคุณปานเนี่ยไม่เคยพูดให้แบรนด์ไหนเลย แต่วันนี้พูดให้ Trylagina เพราะฉะนั้นก็อยากจะเรียนคุณผู้ชมว่าพวกเราทุกคนที่เป็นพรีเซนเตอร์นะคะ เราใช้จริงเหมือนเป็กกี้อะ
เป๊กกี้ก็ใช้แต่ว่าอะไรไหมพี่กิ๊กพี่ปาเนี่ยเขาเป็นสายบุญแต่ว่าคนละแนวกับพี่กิ๊กเขา hardcore อันนี้ถ้าใช้ไม่ดีนะด่าไฟแลบอันนี้แจ้งทราบเลย จริงๆด่าไฟแลบเลยอันนี้บอกเลยเขาใช้มาแล้วน้องนะสนิทกันก็เห็นกระปุกที่บ้านเขาอะใช้แบบโอ้โหใช้เยอะมากใช้มาก่อนเป๊กจะจะหกปีแล้วมั้ง
ใช่แล้วทุกคนที่ใช้นะคะบอกเลยว่าแบบหน้าของเราจะแบบดูดีแล้วก็หน้าใสมาก
พี่กิ๊กนะเป๊กเป็นผู้เป็นคนได้นะหน้าตานะตอนนี้ก็คือ Trylagina เลยจริงๆ
เช่นเดียวกันเลยค่ะเพราะฉะนั้นอยากจะเรียนคุณผู้ชมนะคะไม่ว่า Trylagina จะเปลี่ยนไปแค่ไหนนะคะเราจะพัฒนาสูตรอย่างไรก็ตามแต่สิ่งหนึ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนเลยคือพรีเซนเตอร์เราอยู่ครบทุกคนเพราะฉะนั้นถ้าของไม่ดีจริงพวกเราไม่กล้าออกมาพูดว่าเราใช้เพราะเราใช้จริงๆนะคะต้องเรียนคุณผู้ชมว่าปกติ ห้า ชิ้นก็ถือว่าเยอะแล้วนะแต่วันนี้มีของมงคลมอบให้ด้วยอีกหนึ่งชิ้นเป็นหกชิ้นนี้นะคะคุ้มมากๆ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเรามีเฉพาะในรายการคุยแซ่บ Show เท่านั้นวันนี้อยากจะเรียนย้ำในคุณผู้ชมนะคะเงินยังไม่พร้อมไม่เป็นไรยังไม่ต้องจ่ายพร้อมตอนไหนจ่ายตอนนั้นนะคะที่สำคัญโทรมาจองสิทธิ์ให้ทันตอนนี้ที่ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หรือ ไลน์ แอท Trylagina Brand ค่ะตอนนี้น่าจะเหลืออีกไม่กี่นาทีแล้วนะคะเป๊กกี้ค่ะน่าจะสัก สองนาทีสุดท้ายนะคะคุณผู้ชม
โทรด่วน
โทรมาจองสิทธิ์ให้ทันเลยนะคะต้องบอกเลยนะสำหรับคนที่แบบ sensitive skin ผิวแพ้ง่ายนะคะไม่ต้องกังวลบอกไม่มีเวลาดูแลตัวเองนะใช้ Trylagina กระปุกเดียวอยู่เลยค่ะเช้านะคะหนึ่ง ห้าจุดเย็นห้าจุดปาดเลยหน้าใต้ตามมาถึงลำคอกิ๊กใช้แบบนี้จริงๆ
ถ้าเขายังลังเลบอกว่าโอ๊ยไม่เป็นไรเดี๋ยวรอรายการอื่นดีกว่ามันจะไม่ได้โปรนี้
มันจะไม่ได้โปรนี้
โดยเฉพาะ
ของแถม
วัดหลวงพ่อเกี้ยงเนี่ยค่ะ
ใช่ใช่ค่ะ
ไม่มีหรือเปล่าคะ
ค่ะจะมันจะไม่มีเฉพาะในรายการคุยแซ่บ Show เท่านั้นนะคะรีบเลยนะคะวันนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะรับเซตนี้ไปเลยนะคะ Trylagina สองกระปุกใหญ่แบบนี้พร้อมขนาดพกพาอีกสองกระปุกแล้วก็ Brightening อีกหนึ่งขวดแบบนี้แล้วก็หนุมานรุ่นมหาบารมีอีกหนึ่งชิ้นแบบนี้เลยนะคะคุณผู้ชมค่ะหนุมานรุ่นมหาบารมีนะคะปลุกเสกโดยหลวงพ่อเกลี้ยงนะคะช่วยให้แคล้วคลาดปลอดภัยช่วยให้ค้าขายของดีอย่างราบรื่นวันนี้แถมฟรีในเซตนี้เลยนะคะงั้นคุณผู้ชมพร้อมไหมคะถ้าพร้อมก็โทรมาจองสิทธิ์เลยให้ทันนะคะตอนนี้หกชิ้นนี้ราคาเพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเราจัดส่งฟรีทั่วประเทศรูดรูดบัตรได้ของถึงมือค่อยจ่ายนะคะเพราะฉะนั้นต้องบอกเลยว่าธรรมะดูแลใจแต่ถ้าอยากผิวสวยแบบพวกเราก็ต้อง Trylagina ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ะ
ดูรายการคุยแซ่บ Show เสร็จแล้ว
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ